สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านสนุ๊กคาร์นะครับอยู่กับผมชายพีนะครับที่ช่องรถมือ2รถเก๋งเกรด A นะครับผมนะครับวันนี้เราอยู่กับเจ้าคันนี้เลยนะครับเจ้า Mazda2 เบนซินคันนี้นะครับเป็นตัวแฮชแบ็กนะครับตัว 1.3 SP นะครับโฉมปี 2022 นะครับบอกเลยว่าอะไรที่มันแดงๆมักจะดูแพงตลอดนะครับอย่างที่บอกนะครับสวยมากนะครับสีแดงลำนี้นะครับปีใหม่ไมล์น้อยนะครับเลขไมล์หลักพันโลเท่านั้นเองนะครับแล้วราคาไม่ได้แพงอย่างที่คิดเลยนะครับบอกเลยว่าคุ้มค่ามากนะครับสีแดงคันนี้นะครับผมนะใครเป็นสาย Mazda นะครับชอบรถสีแดงชอบสีแดงแรงฤทธิ์แบบนี้นะครับรับชมคลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวพาไปชมเจ้า Mazda คันนี้กันนะครับว่ารถสวยเดิมนะครับสภาพเกรด A ขนาดไหนนะครับผมไปครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลามาครับ นี่ดูครับเรนไฟหน้านะครับโคมไฟโปรเจคเตอร์ครับนะครับหน้าเรนไฟใหม่ๆเลยนะครับตัวนี้สภาพป้ายแดงเลยนะครับหน้ากระจังดูครับ โครเมียมเงานะครับผมดูครับใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับสภาพดีมาก นี่ดูครับ ไม่เหมือนใครไม่ซ้ำใครแน่นอนนะครับผม Mazda นะครับ ดูครับ สวยมากนะครับผมหน้าด้านหน้าบอกเลยว่าดูเรียบหรูดูแพงจริงนะครับเรนไฟหน้าฝั่งซ้ายดูครับ นะครับหน้าเรนไฟร่องรอยไม่มีนะครับรอยต่อตัวชนไม่ดุ้งไม่อ้านะครับคันนี้มาพร้อมกับตัวสเกิร์ตหน้าเรียบร้อยนะครับ สวยจริงๆนะครับผมสเกิร์ตหน้าตัวนี้ตัดดำนะครับ สภาพดีเลยนะครับผม นะครับร่องรอยไม่มีนะครับสเกิร์ตแน่นๆนะครับเนื้อสีผิวพรรณนะครับแดงสดๆฉ่ำๆเลยลูกค้านะครับมาดูตัวรถจริงก่อนได้นะครับบอกเลยว่าสวยมากนะครับสภาพดีนะครับผมนะครับล้อแม็กขอบ15นะครับตัวนี้นะครับดูครับรถสีแดงแม็กสีเทาดำนะครับ สภาพดีครับรอยเบียดรอยครูดไม่มีนะครับจับคู่กับยางปี 2022 นะครับยางดูครับยางติดรถเลยนะครับดอกยางเหลือๆใช้งานต่อได้ยาวๆนะครับผมนะครับกระโดดซุ้มล้อสวยเดิมทั้งหมดนะครับรวมถึงตัวช่วงล่างนะครับนี่ นะครับ ไม่ต้องมาดูตัวรถจริงเลยนะครับดูในคลิปนี้ได้เลยนะครับผมนะลูกค้านะครับดูในคลิปนี้ก็เสมือนมาดูตัวรถจริงนะครับผมนะเดี๋ยวพาดูทุกซอกทุกมุมนะครับ นี่ครับผมสเกิร์ตในข้างนะครับแนบชิดสนิทนะครับ สภาพสวยๆนะครับต้องบอกกันว่าคันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะครับเพิ่งเข้ามาได้เมื่อตอนช่วง 11 โมงของวันนี้นี่เองนะครับตอนนี้ประมาณบ่าย 3นะครับได้เวลามาถ่ายคลิปนะครับผมนะครับกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะครับ นี่ฝาครอบนะครับสีสวยๆนะครับพร้อมกับตัวไฟเลี้ยว LED นะครับ ตัวรถนะครับติดฟิล์มให้เรียบร้อยรอบคันนะครับนี่ดูสติ๊กเกอร์เสาประตูครับ ใหม่กริปนะครับร่องรอยไม่มีนะครับคิ้วรีดน้ำดูครับ ใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ รถสวยไมล์น้อยครับนะครับรถปีใหม่ไมล์น้อยเลยนะครับคันนี้สีหลังคาเงาฉ่ำสวยหมดนะครับมือจับประตูนะครับตัวนี้เป็นตัว smart key นะครับกดเปิดปิดล็อกรถได้เลยนะครับเดี๋ยวพาไปชมภายในกัน สภาพภายในดูครับนะครับใครจะไปออกป้ายแดงนะครับมาก่อนแวะมาก่อนนะครับมาดูคันนี้ก่อนนี่ครับเบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับผมตัวนี้นะครับใช้งานได้ปกติทั้งหมด นี่ครับปรับเซตได้หมดนะครับผมนะครับ สวยมากนะครับผมสภาพดีจริงๆนะครับเบาะดูครับ นะครับดูแลรักษาง่ายเลยนะครับเบาะหนังแบบนี้นะครับ นี่ครับเบาะผู้โดยสาร ใหม่กริปนะครับใหม่มากจริงๆนะครับผมนะพวงมาลัย multifunction นะครับสภาพพวงมาลัยดูครับ สวยๆเลยนะครับ บอกเลยว่าไม่ต้องมาดูตัวรถจริงนะครับดูคลิปนี้นะครับผมนะถ้าถูกใจชอบใจนะครับจองรถได้เลยนะครับเดี๋ยวส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นงานให้เลยนะครับผมนะครับพวงมาลัยมาพร้อมตัวเกียร์ paddle shift นะครับ นี่ครับสองข้าง นะครับผมพวงมาลัยสวยใหม่นะครับตัวนี้นะครับสภาพดีมากนะครับ เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ด้วยกันนะครับนี่หน้าตาดีเหมือนกุญแจนะครับ ยาวๆเรียวๆแบบนี้เลยนะครับเหยียบเบรกกดปุ่มได้เลย นี่เครื่องยนต์เงียบๆนุ่มๆนะครับสตาร์ทติดง่ายนะครับเลขไมล์ดูครับ 8,724 กิโลเท่านั้นนะครับเปิดปุ๊บลมกระแทกหน้าเลยนะครับตัวนี้แอร์เย็นมากนะครับดูครับผมนะครับ 8,724 กิโลนะครับรถปี 2022 นะครับถือว่าเป็นรถใช้น้อยมากๆนะครับผมนะครับออกมาจอดเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับคันนี้นะครับเรือนไมล์ดิจิตอลนะครับมีให้เรียบร้อยนะครับผมนี่เห็นตัวเลขกระพริบไหมครับนี่ครับเดี๋ยวให้ดูเวลามันการทำงานของมันนะครับ นี่เวลาดับเครื่องนะครับนะนี่ครับก็จะพับลงไปนะครับเวลาเราสตาร์ทเครื่องนะครับก็จะเด้งขึ้นมานะครับแบบนี้เลยนะครับไม่มีที่ไหนแน่นอนนอกจาก Mazda เท่านั้นนะครับผมนะที่มีให้แบบนี้นะครับหน้าจอด้านบนนะครับเป็นจอทัชสกรีนนะครับผมนะครับใช้งานได้ปกติทั้งหมดนะครับ นี่ดูครับปรับเปลี่ยนโหมดตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะหมุนตรงนี้นะครับหน้าจอหมุนตามนะครับผมนะครับสะดวกสบายมากนะครับ นี่ใช้งานได้ปกติทั้งหมดครับผม นะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ จอนะครับผมมาพร้อมกับตัวกล้องมองถอยนะครับ นี่ครับจอแท้กล้องแท้นะครับผมสภาพดีนะครับ ภาพสวยคมชัดเลยนะครับแอร์ปรับหน้าดอกนะครับผมตัวนี้ใช้งานง่ายครับนะครับหมุนอย่างเดียวนะครับลมแรงเย็นฉ่ำนะครับผม นะครับ ที่ชาร์จ wireless มีให้เรียบร้อยนะครับผมนะครับมาพร้อมกับตัวเกียร์ออโต้นะครับหัวเกียร์แผงเกียร์ดูครับสภาพสวยใหม่เลยนะครับตัวนี้นะครับสามารถปรับเปลี่ยนเป็นเกียร์ manual ได้ด้วยนะครับผมนะนี่ครับดึงลงมานะครับผมนะสามารถยกขึ้นยกลงนะครับนี่ นะครับเล่นเกียร์ได้เลยนะครับตบขวาสุดนะครับผม นะครับขับสนุกแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับผม นะครับตัวนี้นี่ครับปรับเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตนะครับผมนะขับขี่นะครับนะถือว่าสนุกขึ้นเรียบ ปรับเปลี่ยนโหมดสปอร์ตนะครับผมนะลิ้นพันกันนะครับขับขี่นะครับผมนะถือว่ารื่นขึ้นสนุกขึ้นแน่นอนนะครับผมนะนี่มาพร้อมกับตัวโหมดสปอร์ตให้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับเล่นเครื่องเสียงนะครับผมนะ นี่เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับผมนะครับสวยๆนะครับคอนโซลหน้าดูเลยครับ นะครับใหม่กริปนะครับผมร่องรอยไม่มี นะครับสภาพพร้อมใช้งานนะครับ ช่องแอร์นะครับสวยมากนะครับปรับได้รอบทิศทางเลยตัวนี้นะครับ310องศานะครับผมนะครับนี่ ทั้งคันครับ สวยๆเลยนะครับผมนะคอนโซลนะครับผมดีไซน์ตัวรถนะครับ ให้ดูเอกสารกันหน่อยครับผมนี่ครับคันนี้ราคา 459,000 นะครับเป็น Mazda 2 1.3 ตัว SP ปี 2022 นะครับไมล์ 8,670 โลเท่านั้นนะครับผมนะครับเป็นตัวเครื่องเบนซินนะครับเจ้าของมือเดียวป้ายแดงนะครับผมคันนี้นะครับสวยมากคุ้มค่าจริงๆนะครับผมฝ้าเพดานดูครับ นะครับสิ่งสกปรกไม่มีเลยนะครับผมระบบไฟติดครบนะครับตัวนี้นะครับพอดีผมเปิดประตูอยู่นะครับนี่ นะครับติดครบทุกอย่างครับผมนะครับประหยัดงบจากป้ายแดงไปได้เยอะเลยนะครับนะมาออกรถมือสองนะครับบอกได้เลยว่ารถมือสองไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับสมัยนี้แล้วด้วยนะครับผมนะปี 2024 แล้วนะครับบอกเลยว่าตลาดรถมือสองเป็นรถคุณภาพเกรด A จริงๆนะครับผมนะโดยเฉพาะที่สนุ๊กคาร์นะครับ โครงสร้างตัวรถ นะครับแท้เดิมหมดครับ นะครับรอยตัดรอยเคาะไม่มีนะครับหัวน็อตไม่ถอดไม่แกะนะครับผมนะครับทั้งด้านบนด้านล่างสติกเกอร์อยู่ครบ นะครับนี่ดูกันแบบละเอียดเลยนะครับเสมือนกับว่าเป็นการมาดูตัวรถจริงด้วยตัวเองเลยนะครับผมนี่ดูแผงประตูนะครับเผื่ออยู่ไกลนะครับไม่สะดวกมาดูรถจริงๆนะครับผม นะครับนี่รับชมคลิปนี้ให้จบได้เลยนะครับเส้นสายประตูดูครับชัดสวยคมนะครับรอยบุบรอยยิ้มไม่มีนะครับผมนะครับสีเดิมไม่มีกลับแน่นอนนะครับผม นะครับสภาพภายในของผู้โดยสารดูครับ ดูสภาพเบาะนะครับ สวยมากๆนะครับ ดูครับแทบจะไม่มีผ่านการใช้งานมาเลยนะครับดูจากร่องรอยของตัวเบาะดูครับ ใหม่จริงๆนะครับผมตัวนี้นะครับ ถ้าใส่ป้ายแดงก็คือเป็นป้ายแดงได้เลยครับผมนะครับ มั่นใจได้เลยนะครับออกรถที่สนุ๊กคาร์นะครับนี่เบาะแถวหลังนะครับผมนะสามารถพับได้แบบนี้เลย นะครับ นี่ครับผมนะครับเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของเก็บสัมภาระนะครับผม นะครับสนใจนะครับผมโทรมาได้เลยนะครับเบอร์โทร 0927836442 นะครับแอดไลน์เบอร์โทรนี้ทักข้อความได้เลยนะครับ นี่ดูครับซุ้มล้อหลังขวา นะครับหัวนงหัวน็อตสภาพใหม่ๆนะครับ ไม่ช้ำประวัติเสียไม่มีนะครับตรวจเช็คประวัติตัวรถได้ทั้งหมดนะครับ นี่ครับกันชนหลังนะครับเนื้อสีผิวพรรณตัวบังโคลนกันชนสเกิร์ตนะครับ สวยมากนะครับผมนะตัวนี้มาพร้อมกับตัวท่อหลอกนะครับ นี่ครับ ทรงสปอร์ตสวยเลยนะครับผมนะครับใครหามาสด้าแบบนี้อยู่นะครับผมนะรีบจัดเลยนะครับ นี่ครับมาไวไปไวแน่นอนนะครับรถสวยสภาพเกรด A แบบนี้นะครับ ป้ายแดงอย่างอายนะครับบอกเลย <laughs> นะครับโครงสร้างดูครับหัวน็อต นะครับน็อตไม่แกะไม่ขยับซีลเดิมแต่เข็บเดิมทั้งหมดนะครับ นี่ดูครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ เดิมๆครับผมนะครับไม่ถอดไม่แกะแน่นอนนะครับ นี่ดูได้เลยครับ สวยมากนะครับผมนะครับรอยขึ้นลงของตัว กระเป๋านะครับผมนะเวลาขนของนะครับตรงนี้ดูครับแผงตั้งท้ายนะครับไม่มีร่องรอยเลยนะครับเนียนกริบนะครับผมอุปกรณ์ตัวรถนะครับ นี่ไม้อัดนะครับไม่มีผุไม่มีพองนะครับอุปกรณ์ประแจถอดล้อแม่แรงนะครับผมมีให้ครบทั้งหมดนะครับชุดเติมลมยางน้ำยางนะครับครบทั้งหมดเลย นะครับโครงสร้างเดิมทั้งหมดนะครับนี่ดูครับ ไม่มีตัดไม่มีเคาะทำสีครับนะครับรถไม่มีอุบัติเหตุชนนะครับผมนะครับสวยๆคุ้มค่านะครับผม อุปกรณ์ตัวรถนะครับผมนะในนี้นะครับจะอยู่ตรงช่องตรงนี้หมดแล้วนะครับผมนะไม่ได้อยู่ในนี้แล้วนะครับนี่ <laughs> นะครับสามารถเก็บของอย่างอื่นได้นะครับผมนะครับถาดท้ายนะครับผมมีให้ครบทั้งหมดนะครับ สภาพสวยเลยนะครับกันชนท้ายนะครับตัวนี้นอกจากจะมีกล้องถอยแล้วนะครับยังมีเซ็นเซอร์ให้อีก4จุดนะครับ นี่คุ้มเลยนะครับผมนะครบคันจริงๆนะครับผมนะมาสด้าคันนี้นะครับ ลูกเล่นเยอะนะครับผมนะขับสนุกขับมันแน่นอนนะครับผมนะครับใครสนใจใครหาอยู่นะครับจัดต่อได้เลยนะครับโอนจองล็อกรถกันได้เลยนะครับผมนะครับอย่ารอช้านะครับบอกเลยว่าห้ามพลาดจริงๆนะครับนี่แผงประตูนะครับผมนะสภาพใหม่ๆทั้งจุดนะครับผม ทุกจุดทุกส่วนจริงๆนะครับผมนะสวยเดิมทั้งหมดนะครับ นี่ครับเนื้อสีผิวพรรณด้านนอกด้านในนะครับซ้ายขวาบนล่างนะครับสวยใหม่ทั้งหมดนะครับผม นี่ดูได้เลยครับ แจ่มจริงๆนะครับ <laughs> นะครับนี่เหลี่ยมสันขอบบันไดนะครับหัวน็อตบานพับประตูนะครับฝั่งซ้าย นะครับน็อตไม่แกะไม่ขยับนะครับทั้งด้านบนด้านล่างนะครับบานพับเดิมทั้งหมดนะครับผม นะครับมาดูตัวจริงก่อนได้นะครับถ้าดูในคลิปวิดีโอไม่ชัดเจนนะครับไว้ใจวางใจการันตีได้เลยนะครับผมลูกค้าออกรถกับชายพีที่ร้านสนุกคานะครับได้รถสวยสภาพเกรด A เท่านั้นนะครับไปใช้งานนะครับ นี่ครับสภาพใหม่ๆแบบนี้นะครับหาที่ไหนได้นะครับนอกจากที่สนุกคานะครับผมนะเรารถสวยคัดเกรดจริงๆนะครับผมนะครับเกรด C เกรดอะไรนะครับผมนะไม่รับเข้ามานะครับรับเฉพาะรถเกรด A เท่านั้นนะครับผมนะครับเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องนะครับผมนะเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ชมกันไปครับ มาครับมาดูสภาพห้องเครื่องรถป้ายแดงกัน <laughs> นะครับรถมือสองนะครับผมแต่สภาพป้ายแดงครับดูครับ นะครับห้องเครื่องนะครับเนียนกริปนะครับสวยใหม่ทุกจุดนะครับเครื่องยนต์ Skyactiv ตัว G นะครับผมตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ 1.3 เบนซินนะครับผมนะครับห้องเครื่องนะครับใหม่กริปจริงๆนะครับผมดูครับ สวยใหม่ทุกจุดนะครับนะกระปุกน้ำยาดูครับขาวจั๊วเลยนะครับโครงสร้างนะครับคัสซีตัวรถนะครับสีเดิมทั้งหมดนะครับหัวนงหัวน็อตต่างๆนะครับไม่ผุไม่เป็นสนิมไม่มีคราบขี้เกลือขึ้นนะครับนี่ครับแผงหลังเครื่อง ดูครับ บอกเลยว่าไม่ต้องดูอะไรเยอะนะครับผมดูเท่านี้ก็น่าจะรู้นะครับผมนะครับรถไมล์ 8,000 โลเท่านั้นเองนะครับผม นี่ครับผมเบ้าโช้คนะครับจุดเบนอาร์คนะครับผมหัวน็อต นี่ครับดูได้เลยนะครับซับในบางคนหน้าหัวน็อตไม่แกะไม่ขยับทุกจุดนะครับผมทุกตัวนะครับน็อตด้านนอกด้านในนะครับน็อตบานพับฝากระโปรงดูครับไม่ถอดไม่แกะนะครับฝากระโปรงหน้าแท้เดิมโรงงานทั้งหมดนะครับ นี่ดูได้เลยครับชัดๆนะครับ นี่ครับตรงไหนไม่สวยตรงไหนไม่ชัดเจนนะครับผมนะคอมเมนต์ได้เลยนี่ครับผมนะน็อตบานพับฝากระโปรงหน้าฝั่งขวานะครับไม่ถอดไม่แกะนะครับทั้งด้านนอกด้านในนะครับเบ้าโช้คนี่ดูครับ เนียนกริปนะครับจุดเบดอาร์ครอยซีลนะครับซีลทางมะพร้าวต่างๆดูครับเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับย้ำเลยว่าเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับตัวรถไม่มีประวัติใดๆทั้งสิ้นนะครับผมตัวนี้นะครับมารับชมตัวรถจริงมาลองขับก่อนได้เลยนะครับนี่ฝากระโปรงหน้าของแท้ Mazda เลยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับ Mazda 2 <coughs> ขออภัยครับผม Mazda 2 1.3 นะครับ ตัว SP คันนี้นะครับผมโฉมปี 2022 นะครับ ราคา 459,000 นะครับ เป็นตัวแฮชแบ็ก5ประตูสีแดงนะครับ สวยจริงๆนะครับ รับประกันว่าสวยจริงๆ สวยมากนะครับ สภาพดีเกรด A เลยนะครับผม อยากให้ใครที่ได้ไปนะครับผมนะบอกว่าเลยอยากให้ได้จริงๆนะครับผมนะครับ รถสวยมากนะครับผมนะคันนี้นะครับ ใหม่มากครับผมนะครับไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่าสวยคำว่าใหม่จริงๆนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ ก่อนจากกันฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจให้กับชายพีด้วยนะครับ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปรถสวยสภาพเกรด A แบบนี้นะครับผมในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ